ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระสูตรสอนธรรมอาตมาภาพ จะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อยู่ในพระไตรปิฎก ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เป็นข้อคิดข้อธรรมข้อสัมมาปฏิบัติ พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า มหาปุณณมสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง เหตุที่ทำให้เกิด สักกายทิฏฐิ ข้อความในพระไตรปิฎกมีว่า ภิกษุนั้น ได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สักกายทิฏฐิ มีได้อย่างไร พระผู้มีพระภาค ตรัสตอบว่า ภิกษุ ปุถุชนในโลกนี้ ผู้ไม่ได้สดับ ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรม ของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตา พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีรูป พิจารณาเห็นรูปในอัตตา หรือพิจารณาเห็นอัตตาในรูป พิจารณาเห็นเวทนา ในความเป็นอัตตา พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีเวทนา พิจารณาเห็น เวทนาในอัตตา หรือพิจารณาเห็นอัตตาในเวทนา พิจารณาเห็นสัญญาโดยความเป็นอัตตา พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีสัญญา พิจารณาเห็นสัญญาในอัตตา หรือพิจารณาเห็นอัตตาในสัญญา พิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นอัตตา พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีสังขาร พิจารณาเห็นสังขารในอัตตา หรือพิจารณาเห็นอัตตาในสังขาร พิจารณาเห็นวิญญาณในความเป็นอัตตา พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีวิญญาณ พิจารณาเห็น วิญญาณในอัตตา หรือพิจารณาเห็นอัตตาในวิญญาณ ภิกษุ สักกายทิฏฐิ มีได้อย่างนี้ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรมัชฌิมานิกาย อุปริปันธาต พระไตรปิฎก เล่มที่สิบสี่ ข้อที่แปดสิบเจ็ด หน้าที่เก้าสิบแปด อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา อาตมาภาพขออนุอวยพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร